LBC CLINIC จับมือพลอยเฌอมาลย์มอบเงินบริจาคแก่สถาบันมะเร็งแห่งชาติ จากพลังความสวยสู่ยอดขายทะลุ พัน ล้าน และพลังใจเพื่อผู้ป่วยมะเร็ง บรรยากาศเต็มไปด้วยความอบอุ่นและความประทับใจ เมื่อ LBC CLINIC จัดพิธีมอบเงินบริจาคจำนวน ห้าแสน บาท แก่สถาบันมะเร็งแห่งชาติ จากแคมเปญ LBC Health for Her X เฌอมาลย์สวยมีค่า ทำหน้าส่งพลังใจ โดยมีพรีเซนเตอร์คนสำคัญ พลอยเฌอมาลย์บุญยศักดิ์ร่วมเป็นตัวแทนส่งมอบพลังใจในครั้งนี้ การบริจาคครั้งนี้ไม่ใช่เพียงกิจกรรม ซี เอส อาร์ ทั่วไป แต่คือผลลัพธ์ของพลังความเชื่อมั่น ที่เกิดขึ้นหลังการเปิดตัวพลอยเฌอมาลย์เป็นพรีเซนเตอร์เมื่อกลางปี สองพันยี่สิบห้า ซึ่งกลายเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญของแบรนด์ นับตั้งแต่วันนั้น LBC CLINIC เติบโตอย่างก้าวกระโดด ทำยอดขายทะลุ พัน ล้านบาทภายในปีเดียว แม้มีเพียง สาม สาขา สะท้อนความมั่นใจของผู้บริโภคที่มีต่อทั้งแบรนด์และพรีเซนเตอร์อย่างชัดเจน ความสำเร็จทางธุรกิจจึงถูกต่อยอดสู่การคืนกำไรสังคม ผ่านแคมเปญ LBC Health for Her X เฌอมาลย์ ที่จัดขึ้นระหว่างวันที่ หนึ่ง ถึง สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า โดยทุกยอดใช้จ่าย หมื่น บาท ทางคลินิกสมทบ ร้อย บาท จนสามารถรวบรวมเงินบริจาครวม ห้าแสน บาท เพื่อสนับสนุนการรักษาผู้ป่วยมะเร็ง
ปัจจุบันนะครับ ตัวผู้ป่วยมะเร็งเนี่ยก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ ปีหนึ่งเนี่ยคนไทยเป็นมะเร็งรายใหม่นะครับมากกว่า แสนสี่หมื่น คน และจำนวนนี้เองเนี่ยในช่วงที่รักษาพยาบาลเนี่ยเขาก็ต้องการการดูแลนะครับทั้งสุขภาพกายใจนะครับ ซึ่งทำให้ บางครั้งเนี่ย สิ่งที่เรามักจะละเลยคือเราเราดูแลเฉพาะสุขภาพทางกายเฉยๆนะครับ แต่ว่าภาพลักษณ์ของคนไข้เองเนี่ยก็เป็นเรื่องสำคัญนะครับ ซึ่งโครงการวันนี้เองก็ก็เป็นเรื่องที่ดีนะครับที่ทำให้สังคมอาจจะเข้ามาเห็นความสำคัญมากขึ้นในการที่เราส่งเสริมภาพลักษณ์นะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยคุณพลอยเองก็มีประสบการณ์ตรงนะครับ
ประสบการณ์ตรงค่ะ <chuckles>
แล้วก็ถ้าหากว่ามาช่วยทำในเรื่องราวเหล่านี้ก็จะทำให้ ทุกคนนะก็มาใส่ใจมากขึ้นนะครับ
ใช่ค่ะก็ จากจากผู้มีประสบการณ์ตรงก็อยากจะขออนุญาตแบบว่าประชาสัมพันธ์ตรงนี้อะค่ะว่าแบบอยากให้ทุกคนหันมาใส่ใจเรื่องสุขภาพมากขึ้นตรวจสุขภาพแบบให้เป็นประจำสม่ำเสมออะไรเงี้ยเพราะว่าเรื่องมะเร็งเนี่ยเป็นเรื่องที่ใกล้ตัวมากแต่หลายคนอาจจะแบบว่าละเลยอะไรเงี้ยค่ะก็อยากให้ใส่ใจกันมากขึ้นแล้วก็สมมุติว่าถ้าเราแบบเจอก่อนอะไรเงี้ยเราก็รักษาเร็วรู้เร็วรักษาเร็วแล้วก็ไม่ต้องกลัวอะไรเลยนะคะเทคโนโลยีสมัยนี้นี่คือแบบว่าแป๊บเดียวเองค่ะหายหายแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยก็อยากให้ทุกคนแบบว่ามาใส่ใจเรื่องสุขภาพกันมากขึ้นนะคะ เอ่อรู้สึกเอ่อดีใจนะคะแล้วก็ที่ได้เป็นส่วนหนึ่งนะคะเล็กๆน้อยๆนะคะในการแบบว่าส่งต่อพลัง ให้กับผู้หญิงทุกท่านนะคะก็คือพลอยเป็นตัวแทนของ LBC CLINIC นะคะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยคือแบบว่าเรามีแคมเปญพิเศษตรงที่ว่าอ่า ทำอ่าหัตถการที่ LBC เนี่ยก็ หนึ่งหมื่น บาท หนึ่งร้อย บาทก็มอบให้กับสถาบันนะคะแล้วก็ตอนนี้ก็รู้สึกว่าแบบ คนมาส่งต่อพลังใจให้กับผู้หญิงไทยเยอะมากค่ะก็รู้สึกดีใจแล้วก็วันนี้ก็เป็นตัวแทนมามอบเงินเล็กๆน้อยๆให้กับทางสถาบันค่ะจริงๆอย่างที่บอกนะคะก็อยากให้ทุกคนแบบว่า รักษาสุขภาพให้ดีนะคะเรื่องตรวจสุขภาพนี่เป็นเรื่องที่สำคัญมากๆห้ามละเลยเด็ดขาดนะคะเพราะว่าพลอยเองเนี่ยก็เป็นเคสตัวอย่างที่หลายคนคงเห็นคงทราบมาแล้วว่าเรื่องราวของพลอยเป็นยังไงบ้างอะเนาะแล้วก็เอ่อ อยากจะเชิญชวนทุกท่านนะคะแบบว่าถ้าอยากจะส่งต่อพลังใจให้กับผู้หญิงทุกท่านหรือว่าร่วมบริจาคกับทางสถาบันนะคะก็เรียนเชิญได้เลยค่ะ
คิดว่าปัจจุบันเนี่ยเราอาจจะได้ยินข่าวหลายๆอย่างนะครับว่า ผู้คนนะป่วยเป็นโรคมะเร็งมากขึ้นนะครับฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่สำคัญก็คือทุกคนนะอย่างที่คุณพลอยกล่าวก็คือหันมาใส่ใจตัวเองนะครับแล้วจะทำให้เราเนี่ยปลอดภัยนะครับก็คือหนึ่งคือให้ให้ดูแลสุขภาพให้ดีก็ใช้ชีวิตเหมือนไลฟ์สไตล์ที่ดีอะฮะนะครับอันที่สองเนี่ยให้พยายามเข้าไปคัดกรองนะครับเพราะว่าปัจจุบันเนี่ยโรคมะเร็งจำนวนมากนะครับที่ถ้าเราพบตั้งแต่ระยะต้นจะรักษาได้หายขาดหรือการรักษาที่น้อยลงนะครับและที่เหลือเนี่ยเมื่อเราเผอิญว่าเป็นผู้โชคร้ายในการเจ็บป่วยนะครับก็อย่าท้อแท้นะครับเข้าสู่กระบวนการรักษาที่ถูกต้องแล้วก็อย่าลืมรักษาภาพลักษณ์ตัวเองนะครับเพื่อให้จิตใจเรามีความเข้มแข็งแล้วก็ใช้ชีวิตเหมือนปกตินะครับก็จะให้ผ่านพ้นเรื่องราวเหล่านี้ไปได้นะครับก็ขอฝากทางสังคมเท่านี้ครับ
ค่ะ
ตัวสถาบันมะเร็งแห่งชาติเองเนี่ยจากที่ผ่านมาเนี่ยเราให้การบริการประชาชนนะครับจำนวนมากในแต่ละปีนะครับแล้วก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆซึ่งในส่วนหนึ่งเนี่ยในของสถาบันมะเร็งแห่งชาติมีปัญหาอยู่สองเรื่องก็คือผู้ป่วยบางคนเนี่ยก็จะมีทุนทรัพย์น้อยนะครับแต่เราไม่ลดมาตรฐานการรักษาพยาบาลดังนั้นนะสุดท้ายจะต้องมี คนที่จ่ายนะครับซึ่งสถาบันมะเร็งแห่งชาติก็จะมีมูลนิธิแล้วก็มีกองทุนในการที่จะมาช่วยเหลือคนไข้นะครับที่มีทุนทรัพย์น้อยเพื่อให้เขาได้รับการรักษาบริการในระดับที่สูงที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้นะครับนี่เป็นเรื่องที่หนึ่งเรื่องที่สองเนี่ยเนื่องจากสถาบันมะเร็งแห่งชาติเปิดมานานแล้วนะครับ อย่างที่ได้เคยกล่าวมาแล้วว่าตัว ถ้าเราเห็นในในตัวอาคารต่างๆเนี่ยก็เริ่มเก่าแล้วโดยตามสภาพนะครับซึ่งช่วง สองสาม ปีเนี้ยก็เป็นช่วงที่เรากำลังอยู่ในช่วงของการพัฒนานะครับปรับปรุงเพื่อให้สถานบริการน่ะดูสวยงามเพราะว่าที่นี่เนี่ยมีเทคโนโลยีที่สูงนะครับมีการรักษาที่ดีนะครับแต่เนื่องจากว่าเราเนี่ยติดปัญหาว่าอาคารต่างๆนะเก่าแล้วก็จะรีโนเวทในช่วง สองสาม ปีนี้เพื่อให้ เหมือนกับที่เห็นในภาพข้างหลังนะฮะว่าอาคารของเราเนี่ยก็จะเปลี่ยนรูปแบบเป็นอันนี้นะครับก็จะทำให้ให้ผู้ที่จะมาใช้บริการนะก็จะรู้สึก มีความสุขขึ้นแล้วก็ รู้สึกมั่นใจขึ้นนะครับในการที่จะดูแลตัวเองนะครับแล้วก็ทำให้ แบ่งเบาความรู้สึกที่เป็นทุกข์อยู่แล้วด้วยนะครับอันนี้ก็เป็นเป้าหมายที่เราทำซึ่งภาคเอกชนที่มาช่วยเหลือเนี่ยก็จะทำให้สิ่งเหล่านี้สำเร็จได้เร็วขึ้นนะครับอันนี้ก็จะเป็นเรื่องที่เราต้องขอบคุณนะครับ